โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา บทสวดมนต์บูชาเทวดาประจำวันเกิดให้เทวดาช่วยคุ้มครองดวงชะตาวันจันทร์พระจันทะเทพบุตรช่วยเสริมเสน่ห์เมตตาโชคลาภเงินทอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เทวราชา จันทเทโว ปิตทานวันโน ปิตทานวัตถิโก อัสวาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต ปาจินะทิสายะทิตโกวตังนะมามิหัง อิละชาคะตะละสา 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 ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ